สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ จากตอนที่แล้วผมคิดว่านิยายเรื่องนี้ อาจจะไม่มีผู้ติดตามฟัง ผมเลยไม่ได้ลงต่อ แต่หลังจากลงไป3 วัน ตอนนี้มีผู้ฟังเกิดขึ้นมากกว่า50ท่าน มีผู้ติดตามจาก150เป็น161ท่าน ผมจึงนำตอนที่4มาลงต่อ และขอเรียนว่า ผีดิบในเรื่องนี้เป็น ปริศนาธรรมหรือสัญลักษณ์ทางธรรมะ ที่ผมนำมาแต่งขึ้นใหม่จากที่ อาจารย์สารพีศรีสังศึกษานิเทศ7อำเภอปะทิว นำข้อมูล มาจุดประกายให้ผม แต่งนิยายเรื่องนี้ขึ้น ท่านบอกว่าได้มาจากการฟังเทศจากพระ และตอนนี้เป็นเมืองผีดิบตอนที่4ภายในห้อง บนชั้นที่วางชิดขวา มีขวดเลือดวางเป็นแถว เลือดทุกขวดมีฉลากปิดเขียนชื่อกำกับเป็นภาษาอังกฤษ บอกเลขรหัสประจำตัวสมาชิก บอกกรุ๊ปเลือดและวันเดือนปี ทุกๆร่างที่ถูกถ่ายเลือดเสร็จ ชายหนุ่มจะฉีดยาสีออกเหลืองๆเข้าเส้นเลือด ทำให้คนละ1 เข็ม จากนั้นทุกร่างก็จะตื่นแล้วก็ลุกขึ้นเดินออกไปในลักษณะปั้มปั้มเป๋อเป๋อคล้ายคนถูกสะกดจิต เป็นไงแครี่ เลือดนายคนนี้ใช้ได้หรือเปล่า หมอสาวส่ายหน้าก่อนตอบ มีกรดซาลิซิลิก SND อัลลิซินและไลโปโปรตีนอยู่ในเลือดสูงมาก เลือดแบบนี้เป็นศัตรูต่อแวมไพร์ แสดงว่าเขาชอบกินกระเทียมหรือไม่ก็พวกมังสวิรัติ แปลกนะ ทำงานอยู่ในตลาดสดน่าจะกินพวกเนื้อแต่กลับกินพืชผัก นี่ถ้าเลือดแกเหมือนคนพวกนี้แล้วก็ ชายหนุ่มชี้มือไปที่ร่างที่มานอนให้เขาดูดเลือด อยู่เป็นแถว 30-40 คน แกก็จะได้เป็นสมาชิกมาให้เราดูดเลือดทุก15 วันไม่ต้องถูกฆ่าทิ้ง แต่แกว่า ถูกฆ่ายังดีกว่ามาเป็นสมาชิกแวมไพร์ เพราะการตายแล้วตายไปเลยกลับต้องมาเป็นบริวารผีดิบแกว่ามันคือการตกนรกชัดๆชายหนุ่มเหลียวหน้าเหลียวหลัง มองหญิงสาวรูปสวยซึ่งมีใบหน้าเป็นลูกครึ่ง แล้วถอนใจก่อนจะกระซิบถามว่า แครี่ยังคิดที่จะไปจากที่นี่อยู่ใช่ไหม แน่นอน ถ้ามีโอกาส เพราะงานที่เราทำอยู่มันเป็นงานบาป ผิดทั้งศีลและธรรมและกฎหมาย แล้วยุทธล่ะไม่คิดที่จะไปจากที่นี่หรือ จุ๊อย่าพูดดังไปแก ผมไม่อยากให้เราถูกฆ่า ก่อนที่จะมีโอกาสออกไป พูดเบาๆหน่อย นี่ดีนะที่เขาไม่ติดตั้งเครื่องดักฟังไว้ เหมือนในห้องอื่นๆ ไม่งั้นเราตายแน่ ถ้าคุณวอได้ยินเข้า ทำไมผมจะไม่อยากออกไปล่ะในเมื่อผมก็อยากที่จะมีอนาคตที่เป็นคนดีเป็นหมอดีๆกับเขาบ้าง ไม่ใช่เป็นหมอใต้ดินอยู่ตลอดไปอย่างนี้ จะไปไหนทีเขาก็สั่งคนคอยคุมเราแจ เราเองก็ไม่ต่างจากไอ้ตัวที่แบกร่างนายคนนี้เข้ามา จุจุจุ มีคนมา แครี่รีบส่งสัญญาณให้ยงยุทธสงบคำ ทั้งสองคนจึงต่างหันไปทำหน้าที่ของตนต่อ ทว่าชายที่เข้ามาคือชายในชุดสีแดงแถบขาวเขาเข้ามาถามว่า เป็นอย่างไรบ้างหมอ เลือดของไอ้นายคนนี้ใช้ได้ใช่ไหม หมอยงยุทธจึงให้คำตอบไปตามความเป็นจริงแต่ก็ไม่ได้ช่วยให้นายอ่อนปลอดภัย และขอย้อนกลับไปที่หน้าที่ว่าการอำเภอสิวสน ปลัดบุญยฤทธิ์แสงเพชรเห็นกำนันพร้อมกับผู้ใหญ่เพชรก้าวลงจากรถกระบะ ที่นายพงเทพขับเข้ามาจอดที่ขอบสนามหน้าที่ว่าการอำเภอ ก็รู้ว่ามาหาตน จึงรีบเดินลงจากตึกที่ว่าการมาต้อนรับทันที ปลัดหนุ่มยกมือไหว้ทำให้สองกำนันและผู้ใหญ่บ้านรีบรับไหว้ลวนลาน เพราะไม่คิดว่าปลัดอำเภอจะไหว้ตนก่อน ด้วยว่าไม่ค่อยมีเจ้านายคนใดเคยปฏิบัติ เพราะทั้งสองเป็นแค่ระดับชาวบ้าน ผมกำลังจะไปหาน้ากำนันกับน้าผู้ใหญ่อยู่พอดี ปลัดบุญยฤทธิ์พูด เชิญน้ากำนันน้าผู้ใหญ่ไปคุยกันที่บ้านผมดีกว่า พูดพลาง นำกำนันพร้อมกับผู้ใหญ่เพชร ไปนั่งลงที่ม้าหินใต้ร่มมะพร้าว มุมหนึ่งของบริเวณบ้านพัก ซึ่งตรงนั้นหากใครผ่านไปมาจะมองเห็นก่อน จากนั้นเดินไปที่ริมรั้ว ห่างไปราว50 เมตร อันเป็นร้านกาแฟ สั่งกาแฟเย็น3ที่แล้วถือถาดพากลับมาเอง มาวางตรงหน้ากำนันผู้ใหญ่บ้านและตนเองแล้วพูดว่า คุยกันที่โล่งๆอย่างนี้ดีใครไปใครมาเห็นก่อน ท่านนายอำเภอยังเรียกผมไปนั่งปรึกษาใต้ต้นมะขามหน้าบ้านท่าน เพราะปรึกษาเรื่องนี้กับใครมีแต่เขาหาว่าเราเชื่อในเรื่องเหลวไหล แต่สำหรับน้ากำนันและน้าผู้ใหญ่ ท่านนายอำเภอให้ผมยึดเป็นที่พึ่ง นี่คงจะได้ข่าวคืบหน้ามาใช่ไหมครับ ก็คิดว่าอาจจะเป็น หนทางหนึ่งที่จะทำให้เรารู้เรื่องของมันบ้าง คือผมกับน้องผู้ใหญ่ไปหาหลวงพ่อกฤติยาที่วัดเขาทุ่งมหามานะครับ แล้วกำนันพรหมก็เล่ารายละเอียด ความเป็นมาของกระบวนการผีดิบ จากคำบอกเล่าของหลวงพ่อกฤติยาให้ปลัดหนุ่มฟัง สองศพแรก ที่ว่านัดมาพบกันที่บ้านเรามันถูกปลุกขึ้นด้วยดิรัจฉานวิชา ผสมกับวิทยาศาสตร์12 ศพได้รับการถ่ายเชื้อผีดิบจากสองศพแรก ตอนนี้มันถูกขังไว้ในห้องใต้ดิน ตกกลางคืนจึงจะถูกปล่อยให้ออกมาดูดเลือดคนตามบ้านกิน หมายความว่าคนที่ถูกมันดูดเลือดก็จะกลายเป็นผีดิบแบบพวกมันต่อไปอย่างนั้นใช่ไหมครับ ปลัดหนุ่มทำท่าตกใจเมื่อได้ฟัง แรกทีเดียวก็เป็นแบบนั้น แต่ตอนหลังมันจะให้เป็นอีกแบบ กำนันพร้อมพูด มีแบบไหนอีกครับ ปลัดบุญยฤทธิ์ถาม แบบแรกเป็นผีดิบถาวรคือผีที่ตายแล้วแต่อีกแบบเป็นครึ่งคนครึ่งผีดูดเลือดคนอื่นแล้วก็นำเลือดไปถ่ายให้เจ้านายของมัน พวกนี้น่ากลัวกว่าพวกแรกเพราะมีสภาพความเป็นอยู่เหมือนคนแบบเรา คนที่ปลุกมันขึ้นมาเป็นใครครับ ปลัดบุญยฤทธิ์ถาม หลวงพ่อกฤติยาบอกว่าเป็นฝรั่งมีความรู้ทางวิทยาศาสตร์แต่มาหัดเล่นไสยศาสตร์มันเอาวิทยาศาสตร์มาผสมกับไสยศาสตร์ปลุกผีดิบขึ้น เพื่ออะไรครับ มันจะทำให้ประเทศเราเป็นเมืองผีดิบ กำนันพร้อมเผลอตัวพูดเสียงดัง แล้วลดเสียงเบาลง โดยพลเมืองดีโดย พลเมืองผีดิบทุกคนต้องเป็นทาสมัน งั้นข่าวลือเรื่องผีดิบสองตัวมาพบกันที่ชุมพรก็เป็นเรื่องจริง ปลัดหนุ่มพยักหน้างึกๆใช่เรื่องจริง ตอนแรกมันใช้ผีดิบที่เป็นซากศพฆ่าคนเพื่อทำให้เกิดผีดิบแบบพวกแรกขึ้นมาก่อน ต่อมามันสร้างพวกที่สอง ข้าราชการครูพ่อค้าชาวบ้านแม้แต่พระสงฆ์ก็จะเป็นพวกมันหมด ครึ่งคนครึ่งผีจะเต็มบ้านเต็มเมือง แล้วเราจะป้องกันมันได้อย่างไรครับ ผมหมายถึงว่าอย่าให้ผู้คนต้องไปเป็นสมาชิกหรือเป็นทาสของมัน ยาก เพราะทุกคนต้องถือศีลห้าและกินอาหารมังสวิรัติ แล้วเรื่องนายอ่อน ปลัดหนุ่มดูดกาแฟเย็นแล้ววางแก้วลง ทั้งสองกำนันและผู้ใหญ่บ้านจึงได้ดื่มตามบ้างเพราะคุยกันจนลืม หลวงพ่อว่านายอ่อนอยู่ในบ้านหลังใหญ่มีรั้วสังกะสีล้อมรอบและจะถูกพวกมันนำตัวออกมาเพื่อฆ่าทิ้งในคืนนี้ แต่ท่านว่านายอ่อนมีบุญรักษาจะไม่เป็นอะไร ปลัดหนุ่มเริ่มมองเห็นความยุ่งยาก ที่จะเกิดขึ้น เพราะนายแสงเป็นบุคคลที่กว้างขวางในอำเภอ และเป็นบุคคลที่คอยช่วยเหลือราชการตำรวจมาโดยตลอด โดยเฉพาะฝ่ายตำรวจ ไม่ว่าโรงพักจะปลูกสร้างจะทำหรือจัดงานอะไร นายแสงบริจาคเงินและสิ่งของช่วยเหลือครั้งละเป็นหมื่นเป็นแสนบาท แม้บางคนจะตั้งข้อสงสัยว่านายแสงประกอบอาชีพการงานใด นอกจากการมีสวนมะพร้าวซึ่งดูไม่น่าจะมีรายได้มากนัก แต่สำหรับปลัดบุญยฤทธิ์ บอกตัวเองตั้งแต่เริ่มมารับราชการที่นี่เมื่อ3 ปีก่อน และรู้จักนายแสงว่า เขารู้สึกไม่ชอบหน้านายแสงโดยไม่มีสาเหตุใดเป็นส่วนตัว แต่เกิดความรู้สึกขึ้นโดยสัญชาตญาณว่า นายแสงไม่ใช่คนที่ควรจะยกย่องนับถือหรือยกมือไหว้ แต่เขาก็เป็นเพียงข้าราชการเด็กๆบนที่ว่าการอำเภอ ซึ่งนายแสงเองก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยชอบหน้าเขานักเช่นกัน นายแสงจึงไม่เคยทักทายและเขาก็ไม่เคยยกมือไหว้นายแสงเช่นกัน นายแสงจึงคบหาสมาคมและให้ความเคารพยำเกรงอยู่แต่กับ ข้าราชการที่มีอำนาจในการปกครอง และปราบปรามเช่น นายอำเภอเกียรติศักดิ์ พันตำรวจโทพรหมพงศ์สารวัตรใหญ่ และพันตำรวจตรีวิเวกสารวัตรกองปราบสารวัตรปราบปราม ส่วนระดับปลัดอำเภอก็มีแต่ปลัดทัพทิวทอง ปลัดอาวุโส ที่ดูสมัครสมานกลมเกลียวกันดี แต่ปลัดบุญยฤทธิ์ก็รู้ว่านายอำเภอเกียรติศักดิ์และพันตำรวจโทพรหมพงศ์ ก็ไม่ค่อยจะชอบนายแสงนักเช่นกัน และความไม่ชอบนั้นก็ดูจะเกี่ยวโยงไปถึง พันตำรวจตรีวิเวกและปลัดทัพ เพราะหลังจากคืนแรกที่นายอ่อนหายไป วันรุ่งขึ้น พันตำรวจโทพรหมพงศ์ได้มีคำสั่งให้ พันตำรวจตรีวิเวกนำกำลังตำรวจไปค้นบ้านนายแสง เพราะพันตำรวจโทพรหมพงศ์แน่ใจว่าตอนที่ตนกับนายอำเภอเกียรติศักดิ์สะกดรอยตามนายอ่อนไป นายอ่อนได้หายเข้าไปในรั้วสังกะสีบ้านของนายแสง แต่พันตำรวจตรีวิเวกกลับมารายงานว่าในบ้านของนายแสงนอกจากภรรยานายแสงและคนสวนของนายแสง 4-5 คนแล้ว ก็ไม่มีใครอีก แต่ท่าทีของ พันตำรวจตรีวิเวกปกป้องนายแสงอย่างเห็นได้ชัด เมื่อผู้ใหญ่เพชรและกำนันพร้อมบอกว่า นายอ่อนถูกกักขังอยู่ในบ้านหลังใหญ่กลางดงมะพร้าวหลังที่ว่าการอำเภอ ปลัดบุญยฤทธิ์จึงเข้าไปรายงานต่อนายอำเภอ วันต่อมาขณะที่รถไฟขบวนธนบุรีหลังสวนเข้าจอดที่สถานีติวสน หญิงสาวตาคมจมูกโด่งร่างโปร่งแต่ไม่ผอม แต่งกายแบบวัยรุ่นไว้ผมยาวแต่ผูกโบรวบไว้เป็นหาง ก้าวลงจากรถไฟขบวนหลังสวนธนบุรีที่สถานีติวสนเวลา 16:15 น.เธอหิ้วกระเป๋าเสื้อผ้า2 ใบที่มีขนาดใหญ่ และก้าวเก้ๆกังๆลงจากตู้รถไฟ คนขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างหลายคนปราดเข้ามาถาม แต่เธอมัวคุยทักทายและไหว้ใครต่อใครบนชานชาลา เหล่าชาวมอเตอร์ไซค์รับจ้างจึงหันไปสนใจผู้โดยสารอื่น เมื่อเธอหิ้วกระเป๋าเดินข้ามรางรถไฟมองหามอเตอร์ไซค์รับจ้างจึงเกือบจะไม่มีรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างคันใดเหลืออยู่ เธอจึงก้าวข้ามรางรถไฟมายังฝั่งหน้าตลาดติวสน เพราะรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างจะจอดด้านที่มีต้นฉำฉาอายุเกือบ100 ปีหลายต้นขึ้นอยู่ และรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งก็จอดอยู่ ชายขับมอเตอร์ไซค์มีอายุราว35 ปีร่างกายผอมเกร็งดวงตาลึกโหลสวมหมวกหลุบหน้าสวมแจ็คเก็ตสีแดงทับเสื้อยืดสีตุ่นๆกางเกงยีนเก่าขาดที่หัวเข่าและขาดอีกหลายแห่งแต่หญิงสาวมองว่าเป็นแฟชั่นจึงไม่รู้สึกผิดสังเกต เธอก้าวขึ้นนั่งซ้อนท้ายโดยการนั่งคร่อม เพราะจะต้องเอากระเป๋าเสื้อผ้าสองใบขึ้นวางบนเข่า แล้วมอเตอร์ไซค์รับจ้างคันนั้นก็แล่นเลี้ยวไปทางด้านใต้ของสถานีข้ามทางรถไฟไปยังตำบลทะเลสาบ ตำบลทะเลสาบเป็นตำบลที่ไม่มีทะเล แต่มีชื่อเป็นทะเลเพราะมีบึงใหญ่ ในอดีตเชื่อกันว่าเป็นทะเลเรือสำเภาแล่นเข้าไปจอด ปัจจุบันเป็นบึงน้ำลึกกว้างนับ10 ไร่ ข้างบึงใหญ่มีภูเขาเล็กๆภายในมีถ้ำลักษณะเหมือนใต้ท้องเรือคว่ำ ชาวบ้านจึงเชื่อว่าภูเขาลูกนี้คือเรือสำเภา ที่มาพลิกคว่ำ และในถ้ำมักมีพระธุดงค์มาอยู่ประจำพรรษาบ่อยๆนอกจากนั้นตำบลนี้ยังอุดมไปด้วยพืชเศรษฐกิจ สวนยางพาราสวนกาแฟมังคุดเงาะทุเรียนลองกองกล้วย ทางที่รถจะไปสู่ตำบลนี้ต้องผ่านภูเขาชื่อเขาช่องกรวด ดังนั้นพอรถมอเตอร์ไซค์แล่นขึ้นบนภูเขา ถึงจุดสูงสุดของความสูงเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ก็เหมือนไม่มีแรงแล้วก็ดับ หญิงสาวรีบไปขาลงส่วนชายคนขับรถมอเตอร์ไซค์เข็นรถเข้าจอดข้างทางพลางนั่งตรวจ หาคลำอะไรอยู่ที่ใต้ท้องรถ ขณะนั้นเวลา 17 นาฬิกาเศษ บรรยากาศบนเขาเยือกเย็นและเงียบสงัดเพราะไม่มีรถแล่นผ่าน แสงแดดก็หลุบรูมืดลงเรื่อยๆเพราะภูเขาและต้นไม้ด้านหลังบังแสงแดดอาทิตย์ไว้10 นาทีผ่านไปชายคนขับมอเตอร์ไซค์ยังคงนั่งอยู่ แต่ไม่ได้ถอดหัวเทียนออกมากัดหรือทำอะไรกับรถ ที่จะทำให้เครื่องยนต์ติด จนหญิงสาวแปลกใจถามขึ้นว่า รถหัวเทียนสกปรกกระมังทำไมไม่ลองถอดออกมาขัดดูล่ะ เธอพูดเพราะมีความรู้และมีประสบการณ์ในการใช้รถมอเตอร์ไซค์แต่ชายคนขับมอเตอร์ไซค์นั่งเฉยไม่มองและไม่สบตา แล้วจะไปกันต่อได้ไหมเนี่ย เธอถามด้วย เริ่มไม่ค่อยไว้วางใจและผิดสังเกต ลองสตาร์ทเครื่องดูอีกครั้งสิ เพื่อจะติด เธอพูดขึ้นอีกแต่นายนั่นยังคงสั่นหน้า บนเขาที่รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมา แล้วเครื่องยนต์ดับ เทือกเขาขาดเป็นช่องแล้วมีผาชันอยู่สองด้าน ทว่าก่อนที่จะถึงช่องเขาลาดไหลด้านขวามีรอยรถตักดินเข้าไปตักเอาดินและหินมาถมช่องซ่อมทาง เป็นซอกลึกเข้าไป และกลายเป็นมุมอับสายตามีเนินหญ้าขึ้นสูงบังอยู่ บนช่องเขาสองฟากมีต้นไม้และต้นหญ้าขึ้นรกครึ้มจนดูเปลี่ยวและวังเวง และบนเขานี้มีเรื่องราวคล้ายตำนานให้เธอได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่เด็ก ตรงที่เธอยืนและชายคนขับมอเตอร์ไซค์นั่งคลำรถอยู่ เรียกว่าเขาช่องกรวด ในอดีตว่ากันว่าตรงนี้ผีดุนัก เคยมีคนเดินทางผ่านเขาช่องเขาตอนกลางคืนถูกผีหลอกมานับไม่ถ้วนจนไม่มีใครกล้าเดินผ่านคนเดียว และตั้งแต่เธอเป็นเด็กจนเป็นสาวอายุ16มีศพถูกฆ่าทิ้งอยู่บนเขาช่องกรวดนี้ บ่อยๆเพราะเป็นที่ที่เปลี่ยวที่ลับหูลับตาคน ที่ตรงนี้กลายเป็นที่ที่เหมาะกับการประกอบอาชญากรรม ทำให้เรื่องผีดุไม่จางหายไปจากการเล่าขาน และยังทำให้ผู้คนผ่านทางเกรงกลัวกันอยู่ตลอดมา งั้นเอางี้ คุณเข็นรถขึ้นไปให้ถึงทางด้านโน้นดิฉันขึ้นนั่งแล้วคุณก็ปล่อยให้รถไหลลงไป โดยไม่ต้องติดเครื่อง เพราะดิฉันเดินหิ้วกระเป๋าสองใบนี้ไม่ไหวมันหนัก บ้านฉันลงภูเขาไปตรงสวนยางด้านขวานั่นก็ถึงแล้ว แต่ชายคนขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ยังคงนั่งเฉยเหมือนจะรอเวลาอะไรสักอย่าง เธอยิ่งรู้สึกหวั่นต่อท่าทางของเขา ที่ดูไม่น่าไว้วางใจมากขึ้นเพราะไม่ว่าจะพูดหรือขอร้องคำไหนเขาก็ไม่พูดด้วย ดิฉันเป็นลูกสาวผู้ใหญ่เพชรไงรู้จักไหม ผู้ใหญ่เพชรผดุงธรรมน่ะ เธอเผื่อว่าการเป็นลูกผู้ใหญ่บ้าน อาจจะทำให้ชายคนนี้หากคิดไม่ดีหรือมุ่งร้ายจะได้เกิดความเกรงใจขึ้นมาบ้าง และเหมือนจะได้ผลเพราะนายคนขับรถมอเตอร์ไซค์ลุกขึ้นยืน เวลาขณะนั้นความสลัวมัวกำลังเกิดขึ้นทั่วขุนเขา รีดริงเรไรกรีดเสียงแหลมพร่า แสดเสียดแทงแก้วหูเพิ่มความวังเวงและน่ากลัวขึ้นอีกหลายเท่าทวีคูณ แต่ชายคนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างไม่เข็นรถออก กลับเดินเข้ามาหาหญิงสาวหันซ้ายหันขวามองหารถที่จะผ่านมา แต่ตลอดเวลาที่อยู่บนเขายังไม่มีรถใดๆผ่านมาเลยสักคัน ทำไมไม่เอารถออกเอ๊ะนี่จะทำอะไร หญิงสาวร้องขึ้น ฉับพลันท่าทางอันหงอยเหงา เศร้าซึมของชายคนขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ก็หายไปมืออันแข็งแรงของมันคว้าหมับเข้าที่ข้อมือของเธอ กระชับแน่นดุจคีมเหล็กแล้วลากพาขึ้นวิ่งขึ้นเนิน ว้ายนี่มันอะไรกัน หญิงสาวร้องลั่นพยายามเดินพยายามดิ้นรนขัดขืนผลักและบิดแต่เรี่ยวแรงของชายขับมอเตอร์ไซค์มีมากกว่า ว้ายช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เธอได้แต่ตะโกนทั้งๆที่รู้ว่าไม่มีใครจะมาได้ยิน พลางเหวี่ยงแขนเบี่ยงตัวใช้เท้าถีบยันพื้นและขืนตัวไว้ แต่ชายขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างกลับลากเธอไปอย่างแทบไม่ได้ออกแรง จนมาถึงลาดไหลเนินด้านขวาที่มีรอยรถเข้าไปตักดิน มันลากเธอเข้าไปในนั้น เธอพยายามใช้สมองหาทางช่วยตนเองเพราะการจะหวังให้ใครมาช่วยคงไม่มี ตอนที่เธอยังเรียนมัธยมเธอเป็นนักกีฬาของโรงเรียน พอเรียนวิทยาลัยครูเธอเคยฝึกหลักสูตรป้องกันตัว หญิงสาวจึงจับสองแขนของมันกระชากแล้วใช้ไหล่กระแทกยกทุ่มแบบยูโด ได้ผลแค่มือมันหลุดจากแขนของเธอ ร่างมันผงะออกไปเล็กน้อย แต่พอเธอออกวิ่งมันก็กระโดดเข้ากอดเอวเธอไว้ แล้วเหวี่ยงจนล้มจากนั้นมันก็ไสร่างขึ้นคร่อมแขนสองข้างของเธอถูกมันจับให้แยกออกจากกัน ร่างกายส่วนล่างของเธอจึงถูกมันทับไว้ เธอพยายามงอเข่าแล้วถีบมันได้ทีหนึ่งมันหลุดออกไปแต่เธอไม่ทันจะลุกขึ้นมันก็โถมเข้ามาทับไว้อีก คราวนี้มันกดไหล่สองข้างของเธอไว้แน่นด้วยสองมือ เธอพยายามใช้สองมือประนมสอดเข้าระหว่างสองมือของมันหวังจะใช้นิ้วทิ่มตาแต่พอเธอมองตามันเข้าเท่านั้น เธอรู้สึกปวดศีรษะ เกิดอาการมึนงงและเวียนหัวขึ้นมาในบัดดลเพราะดวงตาของชายคนขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง มีประกายสีแดงดุจไฟ เธอหมดแรงที่จะต่อต้าน และหน้าตาของมันเมื่อดูใกล้ๆมันไม่ใช่หน้าตาของคนแต่เป็นใบหน้าปีศาจมากกว่า มันก้มต่ำจนหน้าของมันอยู่ห่างใบหน้าของเธอแค่คืบ เธอคิดว่ามันกำลังจะจูบ แต่เธอกลับเห็นมันอ้าปากและมีเขี้ยวแหลมยื่นออกมา ผิดไปจากเขี้ยวของคนทั่วๆไป ปากที่อ้าของมันก้มต่ำลงมาที่ลำคอขาวผ่องของเธอ ครับ สำหรับตอนนี้ก็ต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับถ้าชอบก็โปรดกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามได้ใน YouTube พันชุมพร หรือ Facebook ไพบูลย์พันเมืองนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ